จงภูมิใจในความแก่และเตือนตัวเองไว้แบบนี้ เมื่อเวลาผ่านไปชีวิตเราก็ค่อยๆเติบโตและเปลี่ยนแปลงไปเหมือนฤดูกาล ความแก่ไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นเครื่องหมายที่บอกเราว่าเราได้ผ่านเรื่องราวมามากมายแล้ว สังคมมักชื่นชมความหนุ่มสาว แต่ลืมไปว่าความแก่นั้นมีคุณค่าที่เงินซื้อไม่ได้ ความแก่คือบทเรียนที่ไม่มีวันจบ ทุกปีที่เพิ่มขึ้นคือประสบการณ์ที่ชีวิตมอบให้ เราเรียนรู้ที่จะรักตัวเองมากขึ้น เข้าใจโลกมากขึ้น และรู้จักให้อภัยทั้งตัวเองและคนอื่น ความมั่นคงทางอารมณ์ที่เราสั่งสมมาทำให้เราเข้มแข็งขึ้น เราไม่จำเป็นต้องวิ่งตามความสมบูรณ์แบบอีกแล้ว เพราะรู้แล้วว่าชีวิตไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบถึงจะมีความสุข อย่าหลอกตัวเองด้วยรูปลักษณ์ภายนอก เมื่อไรที่รู้สึกไม่มั่นใจกับเส้นผมสีเทา หรือรอยย่นบนใบหน้าให้จำไว้ว่าสิ่งเหล่านี้คือเครื่องหมายของคนที่ผ่านชีวิตมามากมาย แต่ละรอยย่นคือความกล้าหาญที่เรายืนหยัดผ่านมาได้ แต่ละเส้นผมสีเงินคือปัญญาที่เราสั่งสมมา โลกอาจสอนให้เรากลัวความแก่ แต่หน้าที่ของเราคือการเข้าใจและยอมรับมัน สร้างนิสัยเพื่อยืนยันคุณค่าของตัวเอง เริ่มต้นวันใหม่ด้วยการขอบคุณร่างกายที่ยังแข็งแรงพอจะลุกขึ้นมาต่อสู้ แม้จะไม่กระฉับกระเฉงเหมือนเมื่อก่อน แต่เรายังได้มีโอกาสได้เห็นพระอาทิตย์ขึ้นอีกครั้ง มองตัวเองในกระจกและบอกตัวเองว่า เราเหนื่อยมามาก แต่เราทำได้ดีที่สุดแล้ว เขียนบทความบันทึกความภาคภูมิใจเล็กๆน้อยๆ ที่เราทำได้ในแต่ละวัย เก็บความทรงจำดีๆ เหมือนสมบัติล้ำค่า ความแก่คือสิทธิพิเศษที่ไม่ใช่ทุกคนจะมีได้ จำไว้ว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะมีโอกาสได้อายุยืนยาว การได้เห็นโลกเปลี่ยนไป ได้เรียนรู้ และได้สร้างคุณค่าในชีวิต คือสิ่งที่มีค่า เราควรภูมิใจที่ได้มีอายุมากขึ้น เพราะนั่นหมายความว่าเรามีเวลามากขึ้นที่จะทำในสิ่งที่เรารัก อายุเป็นเพียงตัวเลขค่ะ แต่จิตใจและความคิดของเรายังหนุ่มสาวได้เสมอ ร่างกายอาจเปลี่ยนแปลงไป แต่หัวใจยังคงความหนุ่มความสาวเหมือนเดิม เหมือนต้นไม้ใหญ่ที่หยั่งรากลึกลงไป แข็งแรงด้วยรอยแผลที่ผ่านมา และพร้อมที่จะผลิดอกออกผลได้ใหม่เสมอ สุดท้ายนี้ จงมองตัวเองด้วยความรักและความอ่อนโยน และบอกกับตัวเองว่า ขอบคุณนะที่เดินทางมาด้วยกันจนถึงวันนี้ เพราะชีวิตที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมานั้นน่ะคือชีวิตที่มีคุณค่า ชีวิตที่น่าภูมิใจที่สุดแล้ว จริงไหม ความแก่ไม่ใช่จุดจบของชีวิตนะคะ แต่คือบทพิสูจน์ของชีวิตที่ได้ผ่านร้อนผ่านหนาวมาอย่างเข้มแข็ง เรามาโอบกอดความแก่ด้วยความภาคภูมิใจกันไปด้วยกันค่ะ วัยเก๋าทั้งหลาย เป็นกำลังใจให้นะคะ เดินหน้าต่อไปค่ะ ด้วยคุณค่าที่เรามีอยู่ในตัวของเรานะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ไปแล้วนะคะ ฝากกดติดตามสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ